แล้วครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเปียโนแชนแนล
Channel รีวิวแหลกวู้ฮู้
รีวิวแหลกวู้ฮู้โอเค โอเค ทุกคน Avatar world อัปเดตใหม่
วันนี้มาเล่นเกมอะไร
อะไร Avatar world ไง พ่อจะไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเลยหูหนวกหูตึง แล้วมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อือหือ พอจัดบ้านมาแล้วนี่ก็สวยจังเลย
สปากปี้เปล่า
ดอกจำปาก็ไม่มี
จะเป็นไข้ปวดหัวแขนขาอ่อนแรง
แล้วก็ โอเมน
โควิดยิ่งเยอะอยู่ฉันไม่ไปตลาดที่ลาว
โอ้
ก็ไปทุกคนเลย
มีกระเป๋าอุ้ยอุ้ย
ไม่ไปซื้อของ
อะไรอะ แค่แว่นตาเอง
เนี่ยเอาไปซื้อบ้านได้
อดทนไม่ได้
โอ้
เราจะตอบให้เธอ
ไหนมาดูซิว่า Avatar world อัปเดตอะไรอีกใหม่บ้าง พวกนี้แพงเราไม่เอาหรอก
ลงไปอีกหกร้อยเถอะ กูได้อยากเอาเงินไปเคลียร์ให้มันเรียบร้อยจังเลย
หืมเจอแล้วคู่รักสา มันจะแพงไป เราเราเขียนชื่ออะไรสักอย่างเอา A B C ไหม เออ มันต้องเอาอังกฤษใช่ไหมเนี่ย งั้นไม่เอาดีกว่า เฮ้ย มันอัปเดตอะไรไว้อะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ โอเค วันนี้เราจะทำสร้างละครเรื่อง จุ๊บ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 คิดถึงแม่ตลอดเวลาไปโรงเรียนก็คิดถึง เริ่มกันเลยสกเปน ก่อนอื่นเราต้องเอาไปก่อนหนึ่งเราเอาเอาชุดเพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนสงสัยว่านี่คือตัวเราจริงไหม จริงสิ เหมือนว่าคนอื่นมา มาใส่เหรอ ไม่ใช่นะทุกคน เหมือนใช่ไหมอันแน่ ให้เพื่อนคนนี้ใส่ไปเลย คือเราอยากได้ ตัวนี้มาก ขอเอากระเป๋านี้ด้วย โอเคไปเลยนะคะ แล้วก็จะไปด้านหลัง อ้าว ไม่ใช่ เริ่มแรกที่มานั่งรถกับแม่เลย
มียาแก้หวัดให้ลูกไหม
ครับ ทำไมเราเสียงแบบนี้เราเป็นหวัดนะ
ลูกเป็นหวัดสิ ลูกต้องกินยาแก้หวัดนะวันเนี้ยไหนมีร้านหมอไหม
โอ้ยมีแต่ว่าไปโรงเรียนก่อน
โอเคไปโรงเรียนแล้วตอนเย็นกลับมาค่อยไปหาหมอนะเขาเป็นหวัดมากเลยตอนเนี้ย
โอเค
ไหนรถโรงเรียนมาแล้วเหรอ
ไม่สมมุติว่าฉากเลยอีคิว
เช็ดเช็ดเสื้อตัวเองก่อนเช็ดเสื้อตัวเองก่อน
ไม่
เช็ดเสื้อตัวนี้ก่อนโอเค
พอ
อันนี้เป็นหวัดไงอันนี้เช็ดเสื้อตัวเองก่อน
คนเป็นอีนี้ อีคิมูโอ้ยพวกมันน่าเกลียดอะ
อ่ะไว้ตัวนี้ก่อน เอาไปปิดทำไมเอา
มันไม่ดี
ก็ขี้มูกตัวเองมารังเกียจทำไม อันนี้รถอะไรรถโรงเรียนรถอะไรเนี่ย
โอเค โรงเรียนสมมุติว่ามาถึงแล้วตึงจริง มาถึงแล้วค่ะเอ้ยผิดคนอ่ะเอาคนนี้ได้ตึงจริงมาถึงแล้วแม่หนูไปก่อนแม่หนูคิดถึงแม่ตอนเย็นค่อยมาละไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปได้แล้วอ้าว
จะถามว่ารักเท่าไรก็ตอบไม่ฟัง
ไม่ใช่แค่ว่าจะ
ใดก็ตามที่พี่ทำไม่ว่าจะเป็นทำบุญลงศพตักบาตรหรือสงเคราะห์คนยากไร้ให้กับกรวดน้ำของบทท่านพญายมราชและตั้งจิตอธิษฐานว่า
ดอกจำปาตาไม่มี ดอกจำปีก็ไม่มา
ลูกชื่อนามสกุลขอถวายบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านเลขที่หนึ่งสามทับสามหนึ่งถ้าท่านรับได้ลูกขอให้ท่านรับถ้าท่านรับไม่ได้ลูก
ไม่เห็นมีพ่อเลยเสียใจมาก
ได้
ขอขมา
ไม่ต้องฉี่ค่อยเขียนเพิ่มเอา
ลูกขอให้ลูกอยู่ตรงเนี้ยแล้วร่ำรวยขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดโปรดเมตตาให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุอย่างเงี้ยจ้ะ
อ้าว ลูกอย่าเพิ่งลืมกระเป๋านะ
ทำไมเราไม่เป็นคนที่ดูรักมาก มีแต่พ่อรักแม่ไม่เคยรักพ่อ
พ่อคนอื่นเขาซึมหมดแล้วนะ พอดีว่าพ่อเราตดแตกนิดหน่อยค่ะก็เลยร้องไห้ซึมเลย
ซึ้งไม่ใช่ซึม ไหนดูซิ
ถึงโรงเรียนแล้วอ่ะ พี่พนักงานป้าอยู่ไหนล่ะ แม่ไกลจัดนะลูก ค่ะโอ้ไม่ใช่เพื่อนหนูหรือเปล่าเอิมก็เปล่านะคะ แม่ไปก่อนนะ ทำไมวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ดีเลย ลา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 ไปหาแฟนฉันดีกว่าบัดดีเราไปเราไปกินเราฉันขอไปวิ่งเล่นหน่อยนะมานั่งตรงนี้สิ เดี๋ยวนะนั่นมันคู่รักนี่ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยครับ โอ๊ยหิวข้าวเลยพาแฟนไป แฟนเธอจะไปไหมไม่เอาอ่ะฉันจะเล่นคอมอ้าวอีกคนนึงก็มีเหรอ เฮ้ย อุ๊ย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 นี่นี่ อืม นี่นี่นี่เธออะไรเหรอพอดีว่า ดูยายนั่นสิ พอดีว่าเราไปกินข้าวกันไหมข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่เอาอ่ะหาคนก่อน เอาไอ้คนนี้ เออ คนนี้ได้งั้นเอาคนนี้ เป็นแฟนของ ยายคนนั้นเลยนะคะโอเคไหมคะทุกคนโอเคค่ะเออทำไมมันเหมือนยังไม่ได้อัพคลิปแล้วก็พูดคนเดียวอ่ะไม่รู้ก็เป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราไปกันเลย ทำไมวันนี้เจอแต่คู่รักเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงทำไม ทำไมดูปกติไม่ดีเลยเสียง เมื่อวานเสียงเสียง เสียงแจ๋วเมื่อวานเสียงเสียงแบบเนี้ยปั๊ด หลังจากเมื่อวานสวัสดีค่ะ เนี่ยเมื่อวานเสียงแจ๋วแบบเนี้ยทำไมคราวนี้ไม่เสียงแจ๋วแล้วล่ะ มันมีเป็นวันเลนไทน์หรอคะใช่ หนูมีแจกคู่พามรักเลย ให้เข้าไปโรงเรียนดีกว่า ใช่ เมื่อวานก็ลืมกล่องดินสอด้วย วันนี้น่าเศร้าเหลือเกิน อืม วันนี้ ฉันมาโรงเรียนวันเดียว ฉัน
จะเปิดเทอมแล้วยายเปียโน
แม่อย่าพูดเขาได้ยิน
ไปกินยา
ทั้งหมดแล้วนะ
มานอนดึกมันเลยเป็นหวัด
ดอกจำปา ไม่มีดอกจำปา ลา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  คู่วาเลนไทน์แล้วฉันยังไม่มีคนเลยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันผ่านวาเลนไทน์ก็มีเองแหละวู้ฮู้สาวๆ ยิ่งอุ่นใจก็ยิ่งทำมากนะ ทำไมรู้ ล่ะ เอาพ่อมันออกตอนสองแล้วเหรอ
อืมออกซีซั่นใหม่แล้ว เดี๋ยวดูมันใหม่ก่อน แต่มันเป็นการ์ตูนมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่หนังรอหนังอยู่
เอาเหรอ
ใช่
เอ่ม อย่าถูกใจไปมากเลยนะคนไม่มีแฟนอย่างฉันน่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันนั่นแหละ อย่างนั้นใครจะไปพูดได้ล่ะ เข้า safe zone เมื่อไหร่จะมาฮะ วันนี้มีแต่คู่ความรักเลยแต่ฉันคิดถึงแม่ ร้องไห้ก่อนไหมเนี่ย ร้องไห้ก่อนดีกว่า โอ้ย อ้าวเธอเป็นอะไรเนี่ย Oh my god เด็กร้องไห้ ใครร้องไห้จ๊ะ เพื่อนร้องไห้ครับหนูร้องไห้ทำไมเหรอจ๊ะ มานั่งกับครูไหมหรือว่าไม่สบหรือว่าเป็นอะไร ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดกับวาเลนไทน์หรือเปล่า คิดถึงแม่ เออไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าแม่มาตอนเย็นนะเดี๋ยวคุณครูบอกให้เลยว่าหนูคิดถึงแม่วันนี้เรียนให้จบก่อนนะจ๊ะเมื่อวานยังเสียวแจ๋วอยู่เลยว่า หนูตอบได้ค่ะวันนี้เพื่อนยังไม่มาครบรอไปก่อนนะหรือว่าคิดถึงเพื่อน ไม่ใช่ค่ะ อืมรอไปก่อนนะ หนูเป็นอะไรถามครูก่อนสิก็หนูหนูจะบอกจริงๆให้ วันนี้อ่ะหนูเจอแต่คนมีเรื่องความรัก วันนี้อ่ะหนูเจอแต่คนมีเรื่องความรักเลยแล้วมันเป็นวาเลนไทน์นะแล้วหนูอยาก เอ่ม หนูอยากมีความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้างอ่ะ อือหือเนี่ยเพื่อนในห้องอ่ะมีเยอะเลยนะ มีตั้ง มีตั้งแค่เด็กชายอมือตะกืนแล้วก็สลักกระปองแล้วก็เอิ่มแล้วก็มี เอิ่มแล้วก็ มีเอิ่มใครนะ อืมใครนะคุณครูจำไม่ได้อ่ะ
สไปเดอร์แมน
อืมไม่ใช่นะไม่ใช่สไปเดอร์แมนใครนะ ความรู้ครับต๊อกโตอ๋อต๊อกโต แล้วก็ต๊อกโตอเมริกุสแล้วก็ซาลาเปาแล้วก็ต๊อกโตเนี่ยคิดถึงคิดถึงต๊อกโตหรือเปล่า
ถึงต้องเจอคลิปหน้าแล้วต้องปิดคลิปแล้ว
เอาทำไมอ่ะเพิ่งมาเริ่มเอง
เหรอ
ใช่
จะหมดเวลาก่อนนะ
อืม เออเออขอโทษค่ะงั้นหนูเลิกร้องไห้ก็ได้อืมเด็กดีเด็กดี โอเคเราเพื่อนให้ครบก่อนนะ เอิ่มเพื่อนเมื่อไหร่จะมาครบอะ เดี๋ยว เดี๋ยวโต๊กโตก็มาโต๊กโตเขามีงานว่างเยอะ อ้าวกลัวน่ะ กลัวอะไรโต๊กโตเขาไม่ใช่ ก่อนอื่นแล้วเราที่เราจะไปเริ่มเราก็ต้องสร้างต๊อกตุยก่อนนะคะ
พี่เบียร์แกเกิดวันอะไร
เสาร์
เราจะเอาเป็น เราว่า ทำไมเราเอาสีแบบนี้บ้างเอาแต่ คนอะชอบเอาแอบผิวขาวไงก็เลยอยากเอาผิวอันนี้บ้างไง
พี่เบียร์จะสังเกตไหม คนที่ดูดวงหน้าก็ชอบเหมือนแขก คนนี้ก็หน้าเหมือนแม่พึ่งเนี่ย คนที่หนูคุยกับเขา
อืม
ส่วนน้องโต๊กโตนั้นเราต้องไปเปลี่ยนชุดให้น้องโต๊กโตเพื่อน้องโต๊กโตจะได้รู้ อย่าลืมต่อสาวๆผิวขาวตากลมนมใหญ่ โต๊กโตชอบร้อง
มัน ปิดคลิปได้แล้วมันเกินแล้วจ้า
โอเค สำหรับคลิปนี้ไม่ขอลาไปก่อนบ๊ายบุยไม่ใช่บ๊ายบายโอเคเราเริ่มเรียนกันเลยจ้าบ๊ายบาย จะไปเชียร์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 ไปเชียร
อยากดูจับมือผีให้ดูก่อนนะ
์